โอ้ แสดงว่ามันถืกแล้วก็มีตีนหมาพร้อม นี่พี่น้อง แสดงว่ามันถืกแล้วหมามากัดครับ หัวคำเนี่ย โอ้ย โอ้ย อย่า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 มัน นี่ มาแล้วครับผม นี่ครับข้อดีของการเบ็ดดวงใหญ่เนาะครับผม มาแล้ว มาแล้วครับไซส์สวยไซส์สวย โอ้ถือขั้นเดียวกันกับเมื่อคืนนี้เลยครับผม นี่มันนี่ ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องยามแลงๆค่ำๆนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดกบนะครับเหยื่อนะครับไส้เดือนตัวใหญ่ๆเป้งๆนะครับผม ไม้นี่เป็นไม้ในป่าอ้อยนะครับข้างป่าอ้อย นะครับ เป็นการใส่เบ็ดกบเทื่อแรกของปี นะครับพี่น้อง นะครับ กับไม้ป่าอ้อย นี่ครับ เบ็ดไม้ไผ่แต่ว่าดวงเบ็ดนี่จะต่างจากเบ็ดปลาจังไหมนะครับ นี่ครับ เบ็ดจะดวงใหญ่ๆนะครับ เพราะว่ากบปากกว้างปากแง่ครับ เวลากบกินนะครับ มันก็จะเกาะได้ดี ถ้าเกิดเป็นเบ็ดดวงนี้หน่อยถามว่ากบกินได้บ่กินได้นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์หลุดจะหลาย อันนี้ผมใส่เบ็ดดวงนี้นะครับพี่น้องเด้อ วิธีใส่กับบ่ยากครับผม ลูบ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 แบบนี้เลยครับ เสียบครับ เสียบให้แน่นๆเลิกๆนะครับพี่น้อง ขั้นเบ็ดกับขั้นเบ็ดเบ็ดปลานี่แหละครับผมดัดแปลงมากับมาใส่เบ็ดกบนะครับ ถ้าเกิดถือตัวใหญ่ๆนะครับ จะได้บรรลุเสียบแน่นๆนะครับผม ประมาณนี้ครับ ใส่เบ็ดกะ มีอยู่ประมาณ10กว่าหลังเลยนี่แหละครับพี่น้อง จังที่ได้บอกนะครับ เป็นการใส่เทือแรกของปีนะครับ เพิ่งใส่ดวงเบ็ดมาใหม่ๆเดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันจะ มีผลงานให้พี่น้องเบิ่งบ่ เดี๋ยวขอตัวไปใส่เบ็ดก่อนครับแล้วมื้อแลงค่อยมาลุ้นน้ำกันนะครับผมว่าสิหมานบ่หมาน โอเคครับ ครับผมได้เวลา ออกยามเบ็ดกบนะครับใส่ได้แค่12หลังหนึ่งเด้อพี่น้อง ยังเมื่อคืนพาพันโกมายามน้ำพันโกสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ ไปอยู่แก่ใดมาหายหน้าหายตา ไปใส่มา ไปโรงเรียน เป็น ตาหมานบ่มื้อน่ะ หมาน หมานว่าซั่น เพิ่นยิ้มเปื่อยๆอยู่ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้องหึมหำหึมหำอยู่ครับ มันสิมาบ่บุญนี่ เดี๋ยว ไปครับผม ฟ้าฮ้องหึมหำหึมหำอยู่พี่น้อง กบจะกินเบ็ดให้บ่น้อ ใส่ละ ยางหกเลย โอ้ ขาดขาดขอยอเลยครับพุ่น บ่ถึกแม่งฟ้าฮ้อง โอ้ เขียดนี่แหละวะ กวนก่อนนี่ ปุญญาขาดคอรออยู่พุ่นพี่น้อง ใส่เขียดกวนก่อนแล้วมั้งครับนี่ นี่จะเขียดไอ้โม่เฝ้า กบใหญ่ออกรอบดึกแล้ววะ ไป ไปเรื่อยๆครับ บางคันนี่พี่น้อง โอ้ แสดงว่ามันถืก แล้วก็มีตีนหมาพร้อม นี่พี่น้อง แสดงว่ามันถืก แล้วหมามากัดครับ หัวค่ำเนี่ย เอาไปถึงดวงเบ็ดเลยครับผม โอ้ย หามึงเอ้ย พี่น้อง เฝ้าเบ็ดอยู่พุ่นนะ คือบ่กินวะ เหยื่อเบิด เห็นไหม เห็นปะ ไปแล้ว โอ้ย เหยื่อเบิดพี่น้อง เลาะเหยื่อข่อยเบิดเลย แต่ว่าไม่ถืก เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเหยื่อครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเหยื่อ คันตั้งนานได้ยินเสียง โอ้ย กบอีหลีพี่น้อง เอาแล้ว แต้มแรกแหกหมาน อุ้ย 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 บักยังงามเลยครับ ใสสวย ใสสวย ใสสวยครับ โอ้โหย อุ้ย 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 ตัวหนึ่งกับเฝ้าอยู่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งกับเฝ้าอยู่ นี่ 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 ข้าจะถ่ายวิดีโอไปอีกซะเนาะ อุ้ย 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 ใจเย็นบักหลา ใจเย็น ขาตั้งกล้องมาพี่น้อง อย่า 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 มานี่ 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 โอ้ย โอ้ย อย่า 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 มัน นี่ มาแล้วครับผม นี่ครับ ข้อดีของการเบ็ดดวงใหญ่เนาะครับผม มันจะกินเกาะได้ลึกนะครับ ถ้าเกิดเบ็ดดวงน้อยๆนะครับ มันจะเอาตีนยันดวงเบ็ดออกพร้อมเลยเด้อครับผม ต้องเล่นเบ็ดดวงใหญ่ๆแบบนี้ครับ เอา แต้มแรกแหกหมานของเฮาครับพี่น้อง อู้ ใส่สวย ใส่สวย ใส่ถุงก่อนครับ ใส่ถุงก่อน ใส่ถุงแล้วเราค่อยนับหนึ่งเด้อครับผม สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนะครับยามเช้าๆครับผม หลังจากเมื่อคืนที่พยายามเบ็ดกบนะครับ ฟ้าฮ้องฝนรินนะครับฟ้าลงบักอยังแฮงเลยครับเลยพาพานโก้เข้าบ้าน นะครับแต่เมื่อคืนนี่ก็มีแต้มปลอบใจอยู่ แต้มหนึ่ง นะครับใส่งามๆเลยครับ แต่ยามมื้อเช้าเฮามากู้กันครับผม เพราะว่าผมเสียบเหยื่อไว้อยู่นะครับเหยื่อใส่เดือน คอยเบิ่งมันจะมีแต้มมีโตให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับยามมื้อเช้า ก็ว่าฝนตกฝนรินเนี่ยกบมันบ่กินเบ็ด เฝ้าเบ็ดตรงมงเต็งเมียงอยู่ครับแต่ว่าบ่กินนะครับกินมาแค่ตัวเดียวมันอาจจะกินแต่หัวค่ำ นะครับเพราะว่า หัวค่ำกินแล้วก็ฝนตกฝนรินฟ้าฮ้องแล้วจ่อยเอาพี่น้องเข้าป่าอ้อยกันเลยครับผม ขั้นที่สองของเฮาครับผม แต้มบ่ เอา มาแล้ว มาแล้วครับไซส์สวยไซส์สวย โอ้ถือขั้นเดียวกันกับเมื่อคืนนี้เลยครับผม นี่มันนี่ พันล้อมอ้อมเลย สวยงามครับสวยงาม เป็นกบไม้นะครับก็สิบรุดดอกที่ปากลึกอยู่ครับเบ็ดดวงไง เป็นกบไม้ของปีนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อ โอ้ เมื่อคืนนี้ก็ถืออยู่บางนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าผมเสียบเหยื่อไว้เพราะว่ามันถือ ระหว่างที่ผม แกะเอากบตัวแรกนะครับมันมีกบตัวหนึ่งมันเฝ้าอยู่นี่ พอผมเข้ามาปุ๊บมันก็เต้นออกไปนะครับตัวนี้ก็เลย เสร็จแล้วครับมัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าร้องอย่าร้อง โอ้ บ่ได้แท้ นี่ครับพี่น้อง แต้มแรกของเช้านี่ครับ เอาไปเติมกันเอาไปเติมกันนี่ครับ นี่ โอเคครับผม ไปใส่เช้าแท้
แต่ว่า
ได้ตัวหนึ่งอยู่
ตัวใหญ่วะ
ตัวพ่อปนนี่แหละพ่อออมนี่แหละ เจ้าของสวนหนองน้ำโมเดล ไม่ได้ปลาเด้อ
บ่
นี่คือบ่ถือครับพี่น้อง เอาเหยื่อผมไปกินเบิดเลยครับผม เบิ่งขั้นสุดท้ายพี่น้อง สุดท้ายก็ไม่ถือโอ้ มันสิถือยังล่ะเดี๋ยวนี้ โอ้ยจะให้เบิ่งครับพี่น้องว่าไปยังมันค่อยเห็นกบหลายไปยังมันค่อยบ่เข้า นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับเนี่ย ตีนหมาตีนแมว อันนี้เป็นตีน น่าจะเป็นแมวมั้งครับ หรือบ่แม่น ตีนหมาครับนี่ตีนหมา กบเมื่อคืนนี้พ่อหลายตัวอยู่ครับเสียบเหยื่อถิ่มไว้นะครับ หมามันมากวนพี่น้องมันอยู่รอทางเนาะครับ มันก็เลยบ่ได้ปลาไอ้มันก็เลยบ่ได้กบนะครับ มันก็เลยบ่ได้กบกบบ่เข้า เพราะว่ามีหมามากวนนะครับ นี่เบิ่งพี่น้อง มีต้องให้ตีนหมาครับผมก็เลยเอาคันนี้มาเสียบไหม คันนี้ นี่ ตีนหมา คือมันกัดเบ็ดผมขาดครับมันอาจจะถือ กบนะครับถือตัวหัวคำแล้วหมามันก็มาคาบไปเบ็ดขาดเลยครับเนี่ย โอ้มันอยู่เลาะทางเนาะครับผม ข้างคอนกรีตนี่แหละครับ หมามันอาจจะเลียนมาพ่อมันก็นำมาด้วยแหละครับเอากบผมไปกินแล้ว เอาบ่เป็นหยังนะครับแบ่งกัน แบ่งกันไปกินเพิ่นว่า เขาแน่เฮาแน่ไปสละครับผม คู่ครับ ครับพี่น้อง กับการลองใส่เบ็ดกบเทื่อแรกของปีนะครับ ก็บ่ถือว่าผิดหวังนะครับผมยังมีแต้ม นะครับแต่เมื่อคืนเสียดายพี่น้องฝนมันตกนะครับฝนมันลิ้นฟ้าห้องฟ้าลง เป็นตะยานก็เลยพาหลานหน่อยเข้าบ้านนะครับ ได้ปลอบใจมา2แต้ม ได้ออมแท้พี่น้องออมแท้ใบผักกระเนียงหอมๆเป็นกบไม้นะครับกบนากบไม้ใส่กำลังงามกระดูกกำลังกรอบๆนะครับโอเคครับ ก็ เดี๋ยว สิมาใส่อีกรอบอยู่ครับผมเดี๋ยวรอบนี้ก็ว่าฟ้าเปิดๆนะครับก็ว่าบ่มีฟ้าบ่มีฝนผมว่าบันเทิงแท้เพราะว่ากบ นั่งเฝ้าเบ็ด แต่บ่ยอมกินเบ็ดนะครับ อาจจะเกิดจากฟ้าฝนหนึ่งอาจจะเกิดจากมีแนวมากวนนะครับเพราะว่าเห็นหลายหม่อง หลายเบ็ดหลายคันนะครับที่ผมเห็นเป็นร้านไว้มีหมามีห้อยตีนหมาเขามากวน นะครับก็มันอยู่รอทาง ให้เขากินแน่เขากินแน่นะครับ กัดเบ็ดผมขาดไป นะครับกบน่าจะมากินแล้วก็หมามากระชากนะครับหมา ใครตู้หมาใครอยู่หมาบ่ติดเบ็ด <laughs> นะครับโอเคครับพี่น้องเข้าบ้านนะครับ ในเวลาเข้าบ้านแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับเบิ้งนะครับ สำหรับพี่น้องที่ติดตามช่องตุ๊ต๊ะพาลุย นะครับมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ นะครับจะได้กับพอกันไม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ